Preview. Preview. Preview.
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเตียนแล้วเราจะถ้าเกิดว่าเราจะไปเฉลยก็ได้เราจะไปวัดอรุณ
ถูกต้อง
หรือว่าวัดแจ้งนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเราจะไปวัดแจ้งเนี่ยเราจะต้องนั่งเรือจากเอ่อท่าพระอาทิตย์
ใช่
มาท่าเตียน
มาท่าเตียนแล้วก็ต่อ
แล้วก็ต่อเรือข้ามฟากไปอีกที
ข้ามฟากไปอีก แต่เนี้ย
ง่ายมากๆชิลมากๆ
อันนี้เราถึงท่าแล้วนะมันก็จะโยกเยกโยกเยก
ระวังนะจ๊ะพี่ตากล้องเราเป็นเฮ้ย
คือ
ระหว่างทางเนาะก็จะมีเหมือนเป็นเป็นไกด์คอยพูดว่าระหว่างทางเป็นอะไรอะไรปาเราลงเถอะ
ใช่ คอยบอกว่า พาเราลงกันก่อน
นะคะที่นี่ก็เขาจะเขียนไว้ว่ารับน้ำหนัก
ผู้โดยสาร
ผู้โดยสารจำนวน ยี่สิบ คน
ตรงนี้ไง
เฉพาะโป๊ะ
ใช่
คือคุณไม่ต้องมาไม่ต้องมายืนรอกันตรงนี้
อ่า
เขามีที่ให้รอข้างใน
ใช่ขึ้นมาคือเข้ามาเลย
คือรอรอเรือมาเทียบแบบนี้ก่อนแล้วค่อยเดินมา ถึงแล้ววัดอรุณหรือว่าวัดแดงนะจ๊ะ
ใช่ โอเค
โอเค
ในที่สุดก็มาถึง
ใช่แล้วพี่โอในที่สุดเราก็มาถึงแล้ววัดอรุณ
อืม ถูกต้อง
หรือว่าวัดแจ้งอ่า
อ่ะ วัดนี้
ค่ะ
เหมาะสำหรับ
คนที่เกิดปีมะเสงนั่นเองค่ะเขาบอกว่าให้มาทำการสักการะนะคะพระพุทธนฤมิตร
ถูกต้อง อืม
อันนี้เป็นเป็นปัญหาของเราแล้วที่เราจะต้องเข้าไปหานะคะว่าพระพุทธนฤมิตรเนี่ย
ใช่ อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนเพราะว่าอย่างที่เราเห็นนี่
ค่ะ
มีหลายหลายโบสถ์ ถูกไหม พูดถูกไหมมีหลายโบสถ์
อ่ะ
มากเลยตรงเนี้ย เราจะต้องทำการเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ประตูนี้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราวน
ค่ะ อืม
วนออกมาแล้วกันโอเคตามไปดูเลยค่ะ
ไปเลย
ค่ะก็จะมีหลวงพ่อด้วยเนาะนั่ง
ใช่
รับสังฆทานอยู่ด้านในก็โอเคนะคะครบดี
ครบเลย
ครบเลย
งั้นเราไหว้พระก่อนไหม
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้พระก่อนนะคะ
เออไปไหนต่อ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวต่อ
ไม่ใช่ไปไหว้พระต่อ
โอเค
วัดกัลยาณมิตรค่ะ
ค่ะ นี่ไง มีเขียนด้วย
สามล้อ
วัดกัลยาณมิตร โอเค
มีคติด้วย
จะบอกว่า
แม่อีกแล้วพี่โอ
ไม่ค่อยเหมาะ
ถึงแล้
เย <laughs>
ว เย้ วัดกัลยาณมิตรนะคะ
ใช่แล้วแป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่
จากที่
แล้วทำไมเราไม่ลงบันได เป็นคนขายาว
เออ
นี่ เรานั่งสองแถวมาโอ้ยวันนี้นะนั่งทั้งสามล้อทั้งสองแถว
อืม ใช่ตุ๊กตุ๊กอือหือ
แต่เราชอบนะ อันเนี้ยใช
ทั้งเรือด้วยนะเรียก่เรียกได้ว่าครบเลย
ใช่ แล้วแบบด้วยความที่ตอนเนี้ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นปี
ค่ะ
แนะนำดีกว่าเนาะกับใครที่อยากมาเที่ยวต้นต้นปีแบบนี้อากาศกำลังดีนะคะ
อืม ใช่ อากาศ
ใช่ เที่ยวเมืองไทย
คือลมลมมันเย็นสบายเนาะ
ใช่ เที่ยวกรุงเทพมาไม่ยากอย่างที่คิดตอนแรกแบบเฟิร์นมีความรู้สึกว่าทุกคนอาจจะคิดว่าแบบ
อืม
เวลาจะมาไหว้พระเก้าวัดนี่ห
ลำบากใช่ไหมู
ยจะต้องไปอย่างงู้นไปอย่างนี้ใช่จริงๆมาง่าย
เฮ้ยไปยังไง อะไรอย่างงี้ แต่จริงๆถ้ามาแถวเนี้ยวัดมันติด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 กันเนาะ
ๆ ใช่ค่ะ และอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราไปที่วัดแจ้งวัดอรุณ
ใช่
ก็สามารถที่จะนั่งเรือลงแบบว่าได้ทั้งวันเลย
ถูก
ลองเที่ยวได้อีก
อืมไปงั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าวัดนี้มีอะไร
ใช่ค่ะ
ไปกันค่ะ
Preview.
ค่ะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วเนาะที่วัดกัลยาณมิตรค่ะ
ใช่ ถูกต้อง เมื่อกี้พี่ถามนะ คนแถวเนี้ยเขาบอกว่าจากวัดอรุณอ่ะ
ค่ะ
เราสามารถเดินมาได้
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ แต่ว่าก็คือเราต้องถามเขาเอาว่าเดินยังไง แล้ว
อ่าใช่ใช่
ทางเดินรู้สึกว่าจะร่มรื่นมาก
เพราะว่าการที่เราไปไหนมาไหนเนี่ย การที่เราถามทางคนท้องถิ่นเนี่ย มีประโยชน์กับเรามากๆเลยนะ
ใช่ แต่ด้วยความที่เราอ่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องทำเวลาไง
ใช่ แล้วก็ไม่รู้เราก็เอะอะอะไรเราก็จะแบบขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถอย่างเดียว
ใช่ เดี๋ยวไม่ทันเนาะตั้งสิบสองวัด
ใช่ ค่ะ
โอเค งั้น เราไปวัดต่อไปกันดีกว่า
ใช่ เดี๋ยวเราไปวัดต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ ไป
จะโดนมอเตอร์ไซค์ชน